ออกมาแล้วครับผมรายละเอียดอัปเดต patch ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมพฤหัสนี้นั่นเองนะครับผมออกมาแล้วว่าจะมีอะไรกันมาบ้างนะ ตามหัวข้อที่เขาประกาศมานะครับผมอย่างแรกเลยคือปลดล็อก dungeon Chaos Arena Level หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับกิจกรรมในเกม สาม อย่างนะครับผมกล่องกล่องสุ่มชุดแฟนซี เจ็ด อย่างนะครับแล้วก็กล่องสุ่ม Effector อีกอันนั่นเองนะครับเรามาดูซิว่าเนื้อหาข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เป็นกำลังใจก่อนด้วยนะจะพร้อมแล้วไปกันเลยจ้ะ เริ่มจากในส่วนของ dungeon ที่จะเข้ามาใหม่ก่อนนะครับผมนั่นคือ Chaos Arena Level หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หรือรู้จักกันในชื่อ แจ ห้า นั่นเองนะ ซึ่งใน แจ ห้า นะครับหลักๆก็จะ drop หินในส่วนของหิน High Age นะ ทั้ง Frost Core High Age แล้วก็ Upgrade Core High Age ด้วยนะครับเพิ่มเติมก็จะเป็นเจาะแดงเจาะขาวแล้วก็แหวนบวกสองอะไรพวกนี้นั่นเองนะฮะต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการคูณเซิร์ฟเวอร์นะครับผมโดยที่ปล่อยคูณมาจะเป็นเพชร อี เอ็กซ์ พี บล็อก drop rate แล้วก็ Frost Wing อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะรอบนี้เป็นรอบที่สามครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนั่นเองนะหรือก็คือเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะในส่วนนี้จะมีทิปย่อยนิดนึงนะครับผมก็คือผู้เล่นทั่วไปเนี่ยจะได้คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่สำหรับคนที่เติมเมียมนะครับจะได้บวกอีกร้อยหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะและสำหรับคนที่ใช้ Silver Wing นะครับผมก็จะบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สองร้อย นั่นเองนะครับผมมาต่อในเรื่องกิจกรรมนะครับรอบนี้มีทั้งหมดสามกิจกรรมด้วยกันนะครับกิจกรรมแรกคือ dungeon ปราบเซียนนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนั่นเองนะครับหลักๆนะครับกิจกรรมนี้จะให้ผู้เล่นลง dungeon และหาตัวอักษร E L E M E N T นั่นเองนะครับใช้อักษรทั้งหมดนี้บวกเงิน หนึ่ง เอ็ม ในการแลกเป็นกล่อง Element Box นั่นเองนะครับโดยแลกที่ เอ็น พี ซี หยวนนั่นเองนะ dungeon ที่ใช้ลงนะครับผมก็จะเป็น Catacrophos นะครับผม Lava Hellfire Streamer Crazy Panic Cave Premium Hazardous Valley Membrane Outpost Ultra Senum บี สอง เอฟ Holly White Hill Forgotten Temple บี สอง เอฟ Illusion Castle Radiant Hall แล้วก็ Illusion Castle Underworld นั่นเองนะฮะของรางวัลในกล่องนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Buy Option Armor นะฮะขั้น High นะครับ Magic Skill แล้วก็ Weapon Option Score High Magic Skill เช่นกันนะครับตามด้วย Armor Option Score Critical Rate แล้วก็ Armor Option Score Max Crit นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้เป็นของ High ทั้งหมดเลยนะฮะกิจกรรมที่สองครับผมเก่าแต่เก่านะครับผมซึ่งจะให้เรานำ Arcana of Law สิบ ชิ้น บวกกับ Manesta Chaos Guardian Belt สิบห้า ชิ้นนะครับผมมาทำการแลกเป็นกล่องสุ่มประดับ Chaos ที่ เอ็น พี ซี หยวนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโดยในกล่องนะครับดีสุดเนี่ยก็จะเป็น Arcana Chaos นะครับผม Effector Ruby Effector Sapphire นะครับรองลงมาก็ Effector Emerald Diamond Guardian อ่า Arcana Guardian นะครับ Manesta Chaos Amber เข็มขัดไฟเข็มขัดเสกนั่นเองนะครับแล้วก็แย่สุดเลยได้ขัดกามาแล้วก็ขัดรอนั่นเองนะครับผมก็ใครที่สุ่มๆไว้ก็เอาไปผลาญกันที่นี่ได้เต็มที่เลยนะกิจกรรมสุดท้ายครับผม Craft Rune Slot Extender นะครับสำหรับใครที่ rune ตัน rune ช่องช่องเต็มหมดแล้วถึงคราวขยายกันแล้วนั่นเองนะครับผมโดยเขาจะให้เรานำโอบธาตุต่างๆ บวกกับ Upgrade Core High Ace นะครับแล้วก็เงินตามที่กำหนดนะครับผมไปแลกเป็น Rune Slot Extender Essence Rune Slot Extender Blended นั่นเองนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมแลกที่ เอ็น พี ซี หยวนนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้จะมีไปเเรื่อยๆ นั่นเองนะฮะ โดย rune ทั้งสองอันนะครับผมเราจะเรียกกันว่าที่เจาะรูเล็กกับที่เจาะรูใหญ่นะครับสีส้มคือที่เจาะรูเล็กนะวัตถุดิบที่ใช้จะเป็น Orb of Fire Orb of Will Orb of Ice Orb of Earth อย่างละ สิบ บวกกับหินอัปเกรดของ ไฮเอเนี่ยหนึ่งร้อย เม็ดและเงินอีก สามสิบ เอ็ม นั่นเองนะครับส่วน rune slot Extender Blended เนี่ยเหมือนกันเลยคือ Orb Fire Will Ice Earth อย่างละ สิบ และอัปเกรดคอไฮเอเนี่ยใช้เป็น สองร้อย นะครับแล้วก็บวกเงินอัพเป็น ห้าสิบ เอ็ม นั่นเองในการแลกนั่นเองนะฮะซึ่ง orb ที่เราพูดมานะครับผมตามปกติเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยกันในเวอร์ชัน พี ซี และ mobile สมัยก่อนใช่ไหมเราก็จะหาจากไหนฮะเราจะหาจากดัน Elite แต่ที่นี่ไม่ครับผมซึ่งที่นี่เราจะหาจากดันพรีเมียมนั่นเองนะครับซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นการเพิ่มเข้ามาเลยนั่นเองนะฮะต้องขอเตือนไว้ก่อนว่า rune slot Extender นี้จะไม่สามารถขายได้นั่นเองยังไงก็ระวังกันด้วยนะจ๊ะแต่ก็บอกเลยว่าใช้เยอะอยู่แล้วนะมาในส่วนของ costume กันหน่อยที่เขาบอกว่าจะเอาเข้ามาอีก เจ็ด ชุดนะครับซึ่งก็จะเป็น Charming Rose นะครับผมขอ Our Curie Blessing Summer Soul Dancing Temptation นะครับผม First of Raid The Sake Tower นะแล้วก็แล้วก็ใน Walker Battle Set นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดที่เข้ามาเพิ่มอีก เจ็ด ชุดนั่นเองนะครับตั้งเริ่มขายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานั่นเองนะครับก็ใครอยากได้ก็ไปจับไปจองกันได้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของกล่องสุ่ม Effector นะครับผมเขาบอกว่าไม่ต้องไปสุ่มอีกต่อไปแล้วนะครับผมรอบนี้จัดเป็น Chaos Effector ให้สุ่มแบบเน้นๆ แค่สีสีอันเดียว เอาง่ายคือได้ Effector แน่ๆ แต่จะได้สีอะไรนั่นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ โดยเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะครับผม นอกเหนือจากนั้นนะครับผมมีข้อความมาจาก dev นะครับผมก็คือส่งมอบ costume Going Chicken Draw นะครับผมเป็นการส่งมอบไอเทมให้กับผู้เล่นจากกิจกรรมสายลมแห่งไวฮิลนะครับผมจากที่พบปัญหาได้รับกล่องสุ่มแล้วหายออกไปจากกระเป๋านั่นเองนะครับก็ทำการส่งให้ในวันนั้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต patch note นะครับผมยังไงเดี๋ยวเพิ่มเติมรอติดตามกันอีกทีวันที่ สิบสี่เพื่อมีเพิ่มเติมยังไงก็รอติดตามกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เป็นกำลังใจก่อนด้วยนะครับมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาบอกกันต่ออีกทีหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครับผม